3 ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศตะวันตก ภาษาจีนเรียกว่ากวางมู่เทียนหวัง แปลว่ามหาราชผู้มีเนตรกว้างไกล คอยใช้ตาทิพย์สอดส่องป้องกันภัยจากทางทิศตะวันตก เชื่อว่าเป็นราชาแห่งนาค โดยพุทธศาสนามหายานในจีนเนี่ยได้เหมารวมหลงหรือว่ามังกรจีนเป็นพญานาค มักสร้างให้มีกายสีขาวดำหรือว่าแดง เป็นเทพประจำฤดูใบไม้ร่วง มีวิมานตั้งอยู่เหลี่ยมเขาเงินยวงทางทิศตะวันตกของเขาพระสุเมรุ สวมชุดแบบขุนพลจีนโบราณ สวมเกราะทองและมงกุฎสีทอง นิยมสร้างให้ถือหอกตรีศูลแล้วก็บ่วงบาศต่อมาก็มาเปลี่ยนเป็นหลงหรือว่ามังกร หรือบางทีก็ให้ถือพู่กันแล้วก็กระดานไว้จดความดีความชั่ว ไม่ก็ถือร่ม พอมาหลังสมัยราชวงศ์หยวนก็ถือมังกรและแก้วมณี ส่วนวัดจีนในประเทศไทยเนี่ยนิยมสร้างให้มีกายสีดำถือกระบี่และมังกร การที่ท่านมีพญานาคหรือว่ามังกรพันรอบแขนเนี่ยสื่อถึงอำนาจในการกำราบอสรพิษและพญามังกรทั้งหลายทำให้เกิดความราบรื่นไร้อุปสรรค ซึ่งงูหรือว่ามังกรเนี่ยหมายถึงซุ่นแปลว่าการปรับก็คือการปรับความราบรื่น ประมาณว่าฝนฟ้าจะเป็นปกติเมื่อพญานาคสงบนั่นเองครับ